หัวปี หมู ปีต้มกะทิ ปีต้มกะทิไก่อะไรก่อน นี่อะไรเนี่ยอุ้ยข้าวเต็มเลยอะไรเนี่ยนะเนี่ย
แกงส้มอ่ะ
แกงส้มอ๋อ
แกงส้มปลากับดอกหอม
แกงส้มกระดอกหอมก็มี เดี๋ยวเปิดหม้อนี้ด้วย อันนี้ แกงส้มดอกหอม ปลาอุ้ยตักไม่ได้ไม่มีทัพพี อันนี้แกงส้มดอกหอมปลาจะอยู่ข้างล่างเนี่ย อย่างเมื่อเช้า ปี กับข้าวสมโม่สมโม่ ไม่เคยกินเลย แต่จะไม่ได้กิน ต้มหัวปี ต้ม อะไรนะต้มข่า ต้มข่าไก่ใส่หัวปีด้วย หน้าตา มีพริกใส่พริก ใส่กะทิ เปรี้ยว หวานๆเค็มๆอืมนี่ก็เรียกต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ อันนี้ต้มข่าไก่นี่ เปรี้ยวหวานนะ ไก่กิน อืม อืมกินแล้วยังยุ่งอยู่ ต้องไปเปื่อย อืม นี่ก็เรียกต้มข่าไก่หัวปี ใส่ข่า มันไม่ได้ชิม อืม ทอดปลาเค็มแก้มเหรอ อันนู้นปลาเค็ม เดี๋ยวตักใส่เดี๋ยวตักใส่หม้ออุ่น ใส่บาตร ยังไม่เปื่อยต้องให้เปื่อยกว่านี้ เกยเกย ใส่บาตร เราก็จะใส่บาตร ใส่บาตรทุกเช้า